ปลาเปียกของเราข้าว
ปลาเปียก
พามาแอวน้ำตกขุนกรณ์นะครับนี่ครับขึ้นมา
ปลาเปียกจะมีต้นกล้วยของเขาด้วย
ทำไมไม่มี กล้วยอ่ะ
ต้นกล้วยไหมครับไม่กล้วยป่ามันไม่มีหรอกมันสูงอย่างเดียว
เพราะว่าต้นกล้วยมันจะขึ้นชื่อมัน
กล้วย ทางขึ้นนะครับ
มีคิวแล้วก็มีหางอยู่
พาน้องสาว กับภรรยามาด้วยครับ ชมกันเลยครับผม พันสี่ร้อยเมตรครับ หนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตรจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะครับ
โอ้โห
โอเคเห็นไหมครับเห็นทางลงลงไหม มืดระวังตกไปมืด
ลงไป
โอเคครับผม เตรียมน้ำมาด้วยนะครับ ร้อน โอเค อืมสวยมากครับ ให้บรรยากาศบำบัดครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ สดชื่นมากครับผม วันหยุดหัดมาพักผ่อนกันบ้างนะครับ อาจจะทำงานอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ทางมาครับ เขียนมาอะไรวะ <coughs> น้ำตกเอ๊ขึ้นมาได้ หกร้อยเมตรแล้วครับเหลืออีกแปดร้อยเมตรเองโอเคไปต่อเลยครับ
นู่นเหรอนู่น
มีกาฝากด้วย
ใช่ไหม
อะไร เป็นป่านาคาแห่งพงไพร
ไม้ส
ไม่
กุลไทร
อ๋อมันเป็นตระกูลไซต้นไทรแต่มันไม่ใช่ต้นไทรต้องซูมมาดูก่อน
มันมีกาฝากด้วย
ใช่ต้นนี้เปล่า
มีกาฝากที่ต้นไทรเลย
ใช่ต้นนี้เปล่า หัว น่าจะใช่อยู่มั้ง พงนี้นึกว่าพงแมงมัน
ได้ยินเสียงคนไหม
อะไร คนเรียกเหรอ
เขาคุยกันทางนี้
อ๋อ
โปรดอย่าออกนอก
โปรดอย่าเดินออกจากเส้นทางที่กำหนด นะครับผมทำตามกฎด้วยนะครับ อันตรายนะครับ มันจะมีงู มีนก
ทำไมคนถึงจะฟัง
ข้างบนหรือเปล่า เสียงน่าจะอยู่ตรงบนนะ
ตกใจหมดเลยคน
อะไร อ๋ออะไรวะ
คน
คนครับมีคนเดิน เฮ้ มีคนแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วครับผม อีกประมาณร้อยกว่าเมตรเห็นไหมครับน้ำตก เห็นไหมครับน้ำตก เอาหายไปไหนเห็นไหมขาวๆอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยโอเคไปดูกันครับ เห็นแล้วครับผมน้ำตกครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับผม ข้างล่างผมก็ลงได้นะครับผมไม่ลงครับ นี่น้ำตกขุนกรณ์ ว่างๆก็มาพักผ่อนกันบ้างนะครับผม เห็นไหมครับข้างล่าง สวยมากครับผม
โห รีบลงมายืนลงเฮเลยอะ
<laughs>
ได้เลยที่เป็นคน
อ่า เห็นไหมครับสวยไหม
ระวังเรื่อง
ระวังลื่นนะครับผม ตามมาตามมา อืม ไม่ได้มาเที่ยวนานมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับ น้ำตกขุนกรณ์ เห็นไหมเอ่ยสวยไหมครับ สวยไหม เห็นไหมครับผม สวยมากมีคนเล่นน้ำกันอยู่ครับ สวยมากครับผม โอ้ ทางขึ้นมาก็กิโลกว่าเองครับ สวยไหม เย็นมากครับอยู่ตรงนี้เริ่มมีลมมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเลยครับผม จุดเล่นน้ำนะครับผม ตอนนี้เป็นลมแรงมากครับ เห็นไหมครับ ลมจากแรงน้ำตก เล่นน้ำ อืม ไอ้โคตรเย็น เปียกหมดแล้วครับ ลมโคตรแรง โอ้ยต้องเปียกแล้ว คนมานั่งเล่นน้ำกันด้วยนะ ระวังลื่นนะครับโอ้โห แรงมากครับตอนนี้ ครับกล้องเปียกหมดแล้วครับผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ่ายขอถ่ายรูปก่อนครับ เอ้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ